สวัสดีครับมาพบกับไลฟ์สดของเรานะคะในไฟใ <Why S 1> นเสียงดลือกไฟใน<า>แอดนด์เรดดี้นะครับมาเริ่มใหม่กันนะครับนี่่ยิโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเนี่มาเล่นเนาะนไลมาฝนเนาะโอเคนะครับมาเอพคลิปหอยฟูดหวานตอนนี้เราก็ โอเคนะครับก็มาเล่นต่อแค่นี้นะคับเราก็พูดกันตามภาษาคนนะครับก็มาดูคลิปติงนแล้วว้าวโอ้โหมันมันไม่มี อย่าดูอย่ากดฟังซี่มาลึกแล้วคุ้มเป็น I'm lucky at night, but do I blame them? No. If I were forced to say, those dogs have been soft for 20 years. I never got a bath. I'd probably be a bit irritable at night, too. <laughs> so remember, these characters hold a mm -hmm. special place mm -hmm. in the hearts of children to mm -hmm. mm -hmm. show them a little mm -hmm. respect. Right? Okay. Mm -hmm. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. คือที่ส่งมาเตื้อมาเนี่ยต้องตัดปัสถิงงั่งโชว์เออเด็กหนูเล่นกับใคร แฮปปี้แฮปปี้วู้ดวู้ดเล็ก the fire ที่แกมาหาในเค48 Express 5เมื่อวะจะพากันไปนั่งฝั่งนี้เคลียร์หมดแล้วไอ้นี่ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วโต้นังดูโต้นังดูไปเช็คกล้องกับจําไว้ปิดประตูให้ดีนะครับอ๋อไม่ซื้อ Power อ๋อได้นี่นี่ละ ชิบกระโดดอะไรตอนนี้ซี4ซี4บอนนี่ก็อยู่ที่เดิมทีก้าทีก้าก็อยู่ที่อัน <tuh> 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 <faitesanas. tuh tuh sagu>

โอ้โหมาแล้วปิดวายคุณตกใจหมดไอ้สัตว์เออคุณตกใจหมด Yes Sir เฮสเซอร์เสองเกินะคดดงองจูโอเ่นาเโ <c oughs> อเคนะครับไปด่านพักส

Incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring launch failures, the company has been systemed temporarily unfit for employees. The safety is top priority at Brain Fast Fair Pizza, while the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians. Until replacements arrive, you'll be expected to wear the temporary costume provided by the person been they were found on a very short notice.

ตัคลิมกัวตัวที่มันปะเยออนเกิร์อร์แล้วเราฟังที่เราเรื่องโอเคนะครับก็จบเพียงแค่นี้แล้วครับ